ยังอยากได้ อยากสอบถามเกี่ยวกับกลไกราคาอยู่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าในช่วงต้นทางกสทช.เองได้อธิบายนะคะ ได้อธิบายมาเบื้องต้นว่าแต่ละคลื่นมีที่มาอย่างไรบ้าง 2001 มาจากราคาเมื่อปี 2555 2003 มาจากราคา ประเมินเทรนด์ที่ต่ำลงเนี่ยค่ะ คือสรุปที่เข้าใจว่าค่ะการประกาศตั้งแต่ออกมา hearing ครั้งแรก hearing ครั้งสองแล้วก็จนมันเป็นราคาสรุปปิด final เนี้ยราคามันไม่เท่ากันมีการเปลี่ยนแปลงไป อยากทราบว่าใครเป็นคนทำรายงานเรื่องนี้ หรือใครเป็นคนศึกษาเรื่องนี้แล้วนำเสนอต่อบอร์ดให้บอร์ดตัดสินใจคะหรือเป็นที่ปรึกษาต่างประเทศ เข้าใจว่ามีการจ้างที่ปรึกษาต่างประเทศด้วยแต่ อยากได้คำตอบจากทางผู้แทนจากกสทช.ว่าจ้างที่ปรึกษาต่างประเทศเท่าไหร่เพื่อการใด เพื่อคิดตั้งราคาตั้งต้น หรือเพื่อการประมูลออกแบบวิธีการประมูลเท่านั้น คำถามแรกนะคะ เดี๋ยวมีคำถามที่สองค่ะ
ครับจริงๆTOR ของที่ปรึกษาต่างประเทศไม่ใช่เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการจริงๆที่ปรึกษาต่างประเทศเนี่ย มีหน้าที่ในการหนึ่งคือออกแบบการประมูล สองก็คือว่า verify เพราะว่าสิ่งที่ สำนักงานกสทชเราเก็บข้อมูลในการประมูลของต่างประเทศแล้วก็ของเราเองเนี่ยเรามี in-house unit ที่ทำการประเมินมูลค่าคลื่นของเราอยู่เองแต่ว่า job ของทางที่ปรึกษาเนี่ยคือการ verify ว่าสิ่งที่ทางสำนักงานกสทชทำเนี่ยมันโอเคตามมาตรฐานหรือไม่แล้วมันมี concern อะไรจะต้องปรับ หรือไม่อะไรยังไงซึ่ง ตอนที่ทำการศึกษาเนี่ยก็ที่ปรึกษาต่างประเทศก็ได้มีการ ปรับปรุงว่าโอเคโมเดลของคุณในภาพรวม3วิธีโอเคแต่มันจะต้องมีการปรับปรุงในรายละเอียดในบางโมเดลซึ่งเขาก็แนะนำแล้วก็ทาง unit ของทางสำนักงานกสทชเราก็ได้ปรับปรุงตามคำแนะนำของทาง ตัวที่เป็น consult ไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่ถามว่าตัวที่เป็น งบประมาณในการจ้างผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ประมาณ7ล้านบาทครับ แต่เป็นที่ปรึกษาที่ค่อนข้าง well known เรื่องการออกแบบการประมูลทั้งในอเมริกาและก็ยุโรปครับ
มีการให้ข้อมูลเรื่องราคาไหมคะ
ให้ข้อมูลราคากับ
ให้ความเห็นเรื่องราคาไหม
ให้ครับให้ครับ
ให้ไปในทิศทางเดียวกันกับ ราคาที่ final ออกมาไหมคะ
ที่ final ออกมาคือมีทั้ง yes and no เพราะว่าถ้าเขาก็ให้ความเชื่อมั่นมาว่าโอเคโมเดลของเรา เขาเชื่อมั่นที่จะ ในการประเมินมูลค่าที่ได้ออกมาแม้จะต่ำก็ตามว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็มันก็ in line กับตัวที่เป็นสถานการณ์ของโลกแต่ว่าราคาเราต้องยอมรับว่ามันราคามันเป็นนโยบายของทางกสทช.ที่เห็นบริบทมากกว่าสิ่งที่ consult เห็นครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
ขอนำเสนออาจจะรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการประเมินมูลค่าคลื่นความถี่อะครับก็ทางสำนักงานกสทชใช้ หลายวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกก็คือเรื่องของค่าเฉลี่ยสมบูรณ์หรือว่าเรียกว่า absolute value benchmark นะครับถามว่าข้อมูลมาจากไหนข้อมูลก็คือเอาราคาชนะการประมูลในต่างประเทศนะครับจำนวนมากเอามาคือแน่นอนว่าราคาชนะการประมูลแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่มันเกิดขึ้นในปีในอดีตเนาะในต่างประเทศก็สภาพก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเอาราคาพวกนั้นมาหารเป็น per megahertz หรือ per population นะครับก็คือต่อ megahertz ต่อคนแล้วก็ปรับด้วยอัตราพวกอัต exchange rate นะครับที่สะท้อน PPP ปรับด้วยเรื่องของ license duration ที่อาจจะแตกต่างกันในแต่ละใบอนุญาตนะครับปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ตัวเลขที่ได้พวกนี้ก็คือมาเป็นข้อมูลตั้งต้นเพราะฉะนั้นวิธีแรกค่าเฉลี่ยสมบูรณ์นะครับก็คือเอาตัวเลขที่ปรับแล้วพวกนี้มาเฉลี่ยรวมกันนะครับอันนี้เรียกว่า absolute value วิธีที่2ที่ใช้นะครับเรียกว่า relative value relative ก็คือการเทียบว่า มูลค่าของคลื่นย่านที่เราไม่ทราบมูลค่าเนี่ยมันเทียบเคียงได้กับย่านที่เราพอจะทราบมูลค่าแล้วมันควรจะเป็นสัดส่วนระหว่างกันเท่าใดนะครับถามว่าคำนวณสัดส่วนจากไหนก็คือเอา ตัวข้อมูลตั้งต้นอันแรกที่เราได้มาจากต่างประเทศเนี่ยมาเทียบกันครับว่าปกติราคาคลื่นที่เขาประมูลกันไปแล้วในต่างประเทศแล้วย่านที่มันเทียบเคียงกันได้เนี่ยมันคิดเป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่เราก็เอาสัดส่วนนั้นนะครับมาคูณกับ มูลค่าย่านในบริบทของไทยที่เรามีความมั่นใจนะครับยกตัวอย่างเช่นย่าน850นะครับเราก็จะเทียบกับมูลค่าของคลื่นย่าน700ที่เราจัดสรรไปนะครับ ทีนี้วิธีที่3นะครับเป็นเรียกว่าเศรษฐมิติหรือว่า econometrics นะครับก็คือมันเป็นถามว่ามันคืออะไรมันคือ แบบจำลองเชิงคณิตศาสตร์นะครับด้านตัวแปรตามก็คือเป็นราคาคือสิ่งที่เราไม่ทราบเนาะส่วนตัวแปรต้นนะคะมันก็คือจะเป็นตัวปัจจัยที่สะท้อน เรียกว่าแบบ เรื่องของ demographic กับ socio economic variables ของแต่ละประเทศนะครับอย่างเช่น GDP per capita เรื่องของ ตัวแปรดัมมี่ที่สะท้อนย่านคลื่นนะครับจำนวนประชากรเหล่านั้นเป็นต้นนะครับ ก็มันเป็นแบบจำลองเชิงคณิตศาสตร์ข้อมูลที่ใช้ก็คือเป็นข้อมูลชุดเดียวกันกับที่ใช้ทำ absolute value ก็คือเป็นพวก ราคาชนะการประมูลกับสภาพของแต่ละประเทศที่เรารวบรวมข้อมูลมาเอาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทีนี้ วิธี ผมพูดไป 3 วิธีแล้วทีนี้วิธีที่ 4 กับ 5 อันนี้เป็นไปตามข้อสังเกตของท่านกสทชนะครับ อันที่ 4 ก็คือท่านมองว่าควรจะเปรียบเทียบกับราคาขั้นต่ำของการประมูลในอดีตด้วยนะครับ ซึ่งในนี้เราก็จะใช้กับกรณีของย่าน 1,800 กับ 2,001 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่เคยจัดสรรไปแล้วในอดีตแล้วก็วิธีการที่ 5 ก็คือท่านมีข้อสังเกตว่าควรจะเปรียบเทียบกับเรื่องของค่าตอบแทนบริการ domestic roaming ด้วยหรือไม่นะครับ เป็นรวมกันเป็น 5 วิธี ครับผม สั้นๆครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมค่ะ ทั้งนี้เนี่ยหมายถึงว่าสำนักงานกสทชเองเป็นคนนำเสนอโมเดลไปให้ทางบอร์ดได้ตัดสินใจใช่ไหมคะหรือว่า เลือกใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งเพื่อนำเสนอราคาที่ดีที่สุดไปให้บอร์ดอนุมัติ ค่ะ
เรานำเสนอรายละเอียดทั้งหมดเลยครับ แล้วก็พยายามที่จะเอาหลายวิธีมาแบบมาเฉลี่ยรวมกัน เพราะว่ามันคือแต่ละวิธีต้องยอมรับมันมีข้อจำกัดของมันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ละวิธีมี assumption ที่แตกต่างกัน สุดท้ายตอนที่เราเสนอเราก็เลยพยายามที่จะ บางย่านที่สมมติมีข้อมูลเยอะหน่อยอะครับ แบบจำลองเศรษฐมิติมันน่าจะมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างเยอะจาก sample size ที่มันเยอะ เราก็จะเสนออย่างเช่นเอาเฉลี่ย ระหว่าง absolute value กับ econometrics ไหมอย่างเงี้ยครับตัวอย่าง แต่ว่าบางย่านอย่างเช่น 850 ข้อมูล เรื่องของการประมูลในต่างประเทศมันจะค่อนข้างน้อย sample size ค่อนข้างน้อย เราก็เลยคิดว่ามันมีข้อจำกัดว่า วิธีการเฉลี่ยจาก sample size ที่มันไม่เยอะเนี่ย มันอาจจะไม่สะท้อนมูลค่าของบริบทไทยหรือเปล่า ฉะนั้น 850 เราก็เลยพยายามเอา relative value เข้ามาจับด้วยอย่างเงี้ยครับ คือมันก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่มีแล้ว แต่ว่าตอนที่เสนอเราก็เสนอรายละเอียดให้บอร์ดท่านพิจารณาทั้งหมด ครับผมแล้วก็อีกนิดนึงนะครับ คือพอดีมีอย่างที่ทางท่านปฐมพงษ์ได้แจ้งไปเนาะมันมีการประชุม Public Hearing 2 ครั้ง คือครั้งแรกเราเสนอไปใช่ไหมครับ ก็เสนอรายละเอียดโมเดลไปด้วย แล้วท่านกสทช ก็มีคอมเมนต์ว่าให้ปรับตัวแปรบางตัวอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มันสะท้อนมูลค่า ขออภัยสะท้อนบริบทการแข่งขันในประเทศ หรือว่าการกระจุกระดับของการกระจุกตัวในประเทศมากขึ้น เราก็คือไปปรับ variables ใน econometrics มานะครับ ตัว relative เราก็ไปทำเพิ่มมา เพราะว่าท่านกสทช เห็นว่าน่าจะต้องเพิ่มบางตัวเข้าไป แล้วก็เช่นอย่าง relative มันก็เทียบได้จากหลายแบบ ครั้งหลังนะครับ ครั้งที่2เนี่ยเราก็เลยไปดูเพิ่มว่าอย่างเช่น เทียบเรื่องของจำนวน device ที่มันรองรับย่านคลื่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็เลยจะมี ตัวเลือกให้ท่านพิจารณาค่อนข้างหลากหลาย